เอาล่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะในวันนี้เองเราก็จะอยากจะฝากอะไรที่ดีๆ อยากจะฝากอะไรให้กับแฟนๆรายการที่รักทุกท่านเลยนะคะ ตรงนี้เองรายการ Business Line and Life ก็พยายามที่จะหาสิ่งที่ดีที่สุดมามอบให้กับทุกท่านเพื่อที่จะเราจะมาอยู่ในกลุ่มครอบครัวเดียวกันในจุดนี้เองทางด้านคุณสุภาวรรณ สงวนถ้อยคำหรือพี่วันนะคะก็จะนำเรื่องราวดีๆมาฝากตั้งแต่ตอนกลางรายการกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่วันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณม่อน สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันศุกร์
หน้าตายิ้มแย้มอ่าค่ะ
นะคะวันศุกร์สัปดาห์เราก็แบบสบายๆนะคะ
ค่ะ
ก็ฟังคุณทีแล้วก็ยังอยากตามไปเลยนะคะ
<laughs> ปฏิบัติหน้าที่ก่อนพี่ค่ะ
ไปชิมซีฟู้ดใช่ค่ะ ทีนี้ก็เลยบอกกับกับคุณม่อนนะนะคะว่าแฟนนะคะฝากกันมาเยอะแยะเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอโชว์อีกครั้งได้ไหมคะคุณม่อนที่แฟนคลับคุณได้แฟกกันมาเยอะๆเนี่ย
อืม
คุณมีอะไรอยากให้กับน้ำใจกับแฟนคลับคุณ
ค่ะ
เก้าสิบสองจุดสองห้า กับช่องทีวีสุวรรณภูมิคะ
ค่ะก็ต้องบอกได้ว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะพี่วันและก็คุณผู้ฟังด้วยนะคะที่เราได้มีการสื่อสารและก็ได้มีการพบปะเจอเจอกัน
ค่ะ ค่ะ
หลายครั้งที่เกิดขึ้นก็มีความประทับใจแล้วก็มีความรู้สึกที่ดีมากๆนะคะดังนั้นเองหลังจากที่ทางรายการเองได้มีการทำบัตรให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมสมัครเป็นสมาชิกมาจุดนี้เองดิฉันก็ประทับใจทุกท่านมากๆแล้วก็จะนำบัตรทุกท่านแล้วก็ชื่อที่อยู่ของพวกท่านนี่แหละมาจับรางวัลต้องหาสิ่งที่ดีๆเพราะว่าท่านสมัครมาท่านก็สมัครด้วยใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะ
น้อยมากยากมากเลยนะคะคุณผู้ฟังพี่วันค่ะที่หลายท่านเองถึงเอาบัตรประชาชน
ค่ะแฟกมา
แฝกมาให้ไม่เอาบัตรประชาชนนะคะเพียงแค่ท่านเขียนชื่อของท่านนะคะแล้วที่อยู่เบอร์ติดต่อกลับแค่นั้นเองนะคะแล้ว
มาให้นะคะ ท่านแล้วก็ที่อยู่ ค่ะ
คำติ
ค่ะว่าชอบไม่ชอบบางท่านก็
สำหรับรายการ ค่ะ
ชมมาหรือหรืออย่างนี้เรียกชมหรือติหรือห่วงใยบอกคุณม่อนทาลิปติกสีอ่อนไปก็น่ารักกันไปอะนะคะด้วยความห่วงใยซึ่งกันและกันนะคะ
ก็ <laughs> ค่ะ ก็มีการดูแลเอาใจใส่กันทุกเม็ดเลยอุ้ยดิฉัน
ทุกเม็ดเลยประทับใจเลยค่ะ
สุดซึ้งใจมากเลยค่ะ
คุณม่อนก็เลยจัดอะไรให้กับแฟนคลับคุณคะ
ค่ะ ค่ะ อ่าก็ดิฉันก็จัดตรงนี้เป็นของขวัญนะคะเราก็จะมีการจับรางวัลให้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะก็เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ที่พ่นทองคำแท้นะคะเป็นทองคำพี่วัน
ทองคำแท้เลยเหรอคะ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นะคะ
มูลค่าประมาณเท่าไหร่คะ
แทบจะเรียกได้ว่ามากเกินที่จะคือใจมันให้หมดแล้วนะพี่วันมากมากกว่าราคา
อาหาใจเข้าใจค่ะแต่ว่ามันเป็นทองคำแท้ค่ะ
เกือบหมื่นหมื่นบาทนะคะคุณผู้ฟังเป็นทองคำแท้ๆที่บริษัททองแห่งหนึ่งได้ทำเป็นพิเศษให้กับรายการของเราคือบริษัทออซิริสนั่นเองนะคะก็จะมอบเป็นของขวัญให้กับแฟนๆรายการ
โอ้ โห ค่ะ สวยมากเลยค่ะ
Business Line and Life ที่ทุกท่านได้เขียนชื่อที่อยู่นามสกุลสมัครเป็นสมาชิกเข้ามาตอนนี้ก็ต้องขอบอกว่าเปิดเพราะว่าหลายท่านโทรบอกยังยังขอของสมัครมาด้วยนะคะท่านก็สามารถที่จะเขียนชื่อที่อยู่นามสกุลของท่านนะคะเบอร์ติดต่อกลับคำติชมรายการด้วยนะคะจะได้รู้ว่าได้ดูได้ใจกันหรือเปล่านะคะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะชอบท่านใดยังไงเขียนมาค่ะ
ก็เขียนชื่อที่อยู่มา ค่ะ โทรเอ่อแฟกซ์มาที่เบอร์ศูนย์ สอง สี่ ห้า เจ็ด เก้า หก หก หกค่ะพี่วัน
ค่ะ ศูนย์ส สี่ ห้า เจ็ด เก้า หก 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 นะคะ หรือบางท่านไม่สะดวกแฟกซ์ขอเป็น
ค่ะ
message เอส เอ็ม เอส ได้ไหมได้ค่ะ ที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง สี่ นะคะ หรือ ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด เจ็ด สี่ สอง สาม สี่ ค่ะ
ค่ะนั่นคือสิ่งที่ดิฉันพยายามหลายหลายครั้งเองก็นึกไม่ถึงว่าจะได้สิ่งที่ที่ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นของขวัญเวลาเราจัดกิจกรรมเราก็จะมีของขวัญให้กับแฟนๆรายการของเราด้วยนะคะและในครั้งนี้ก็ดิฉันก็ปลื้มใจมากเลยนะคะคุณผู้ฟังที่ได้มีของขวัญอันล้ำค่าชิ้นล้ำค่าตรงนี้ที่จะมอบให้กับแฟนๆรายการของเราด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะทุกคน ค่ะแฟนคลับ ค่ะ ทีนี้บางท่านถามว่าแฟกซ์มาแล้ว
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาคุณคิดค่าเป็นสมาชิกหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ต่อปีต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่ค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเป็นลักษณะฟรีนะคะที่แค่คุณผู้ฟังคุณผู้ชมนั่งดูนั่งฟังดิฉันก็ขอบคุณมากนะ
ค่ะ ค่ะมีข้อแม้คือ
ค่ะ
ข้อแม้ไม่เก็บตังค์นะข้อแม้ขอให้ท่านช่วยบอกต่อๆ
ค่ะ
ให้รับฟังทางวิทยุ เก้าสิบสองจุดสองห้า เช้ายันเย็นเลยค่ะ รับฟังมีอะไรดีๆทุกรายการนะคะแล้วก็ช่องทีวีสุวรรณภูมิ
ค่ะ ค่ะ
แค่นั้นเองค่ะ
ซึ่ง ซึ่งตอนนี้เองนะคะพอเจอแฟนๆรายการเยอะมากๆดิฉันก็เลยพัฒนาข้อมูลที่เราจะสื่อสารถึงกันและกันแล้วก็ส่งเรื่องราวดีๆได้รับรู้กันตลอดเวลาที่ต้องการด้วยโดยเราก็มีการพัฒนาตัวเว็บไซต์
ค่ะ ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม นิวส์ฟัน ดอท คอม ในจุดนี้แหละค่ะคุณผู้ฟังก็สามารถชมรายการรีรันย้อนหลังได้
ตั้งได้
และในอนาคตอาจจะดูสดผ่านรายการในเว็บไซต์ก็ได้นะคะ
ได้อีก คุณบอกเว็บอีกทีค่ะ
และ ค่ะเว็บข่าวสารก็คือ เอ็ม นิวส์ฟัน ดอท คอม นะคะ
สะกดด้วยบางท่านบอกเอ๊ะ
ค่ะ
สะกดยังไงคะ
ค่ะ ดับเบิลยู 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 นะคะแล้วก็ M M man นะคะแล้วก็
ค่ะ
N ก็ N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  นะคะแล้วก็ E W S นะคะ fund ก็ F U N D นะคะ .com นะคะคุณผู้ฟังภายใต้เรื่องราวของการลงทุนไม่ว่าจะเป็นกองทุน
ค่ะ
ทองคำนะคะแล้วก็เงินฝากหุ้นมีครบแล้วเรากำลังได้
ก็หุ้น ค่ะ
กำลังติดต่อทางด้านคุณปรินกิจจาธรพิทักษ์มาเขียนคอลัมน์ให้กับแฟนๆรายการโดยเฉพาะสัปดาห์ละหนึ่งครั้งทุกเรื่องราวเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ้นหรือว่าเรื่องอารมณ์ของนักลงทุนอารมณ์ของตลาดคุณปรินก็จะเอามาฝากให้กับแฟนๆรายการผ่านเว็บไซต์ดังกล่าวอาทิตย์ละวันดิฉันกำลังจีบคุณปรินอยู่ก็คาดว่าจะประสบความสำเร็จคุณปริน
ค่ะ โอ้โห ได้ค่ะ
จะให้ความสนใจหรือว่าให้ความแบบช่วยเหลือพวกเราในการติดต่อข่าวสาร
ค่ะคือ จะ จะได้ผ่านทาง M New Fund
ค่ะเอาละใน M New Fund ก็มีข่าวดีๆมาให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้ตามกันนะคือธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะพี่วัน
ค่ะ
ก็เริ่มกันแล้วนะใครมีเงินเยอะๆก็สามารถที่จะกระจายความเสี่ยงไปฝากเงินได้นะคะเขานำเสนอบัญชีเงินฝากห้าห้าห้า
โอ้โหปีเลยค่ะ
ห้าห้าคืออะไรพี่หัวเราะ
ปีพศห้าห้าห้า แบบ
อ่า
แบบความหมายก็คงจะแบบฝากแล้วไม่ต้องเสีย ได้หัวเราะแล้วได้กำไรนะคะ
ต้องห้าห้าห้า ค่ะ ก็หมายความว่าเป็นบัญชีเงินฝากที่รับดอกเบี้ยห้าร้อยห้าสิบห้าบาทนะคะฝากเพียงแค่ห้าร้อยห้าสิบห้าวัน โอ้เขามีคอนเซปต์กิมมิคของเขานะของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะโดยฝากทุกๆ
โอ้โห เขามีคอนเซ็ปต์ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทนะคะก็สามารถที่จะรับดอกเบี้ยได้เลยนะคะห้าร้อยห้าสิบห้าบาทฝากแค่ห้าร้อย ห้าสิบห้าวันกี่กี่เดือนนะพี่
ก็ประ
ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบวัน
ก็ประมาณห้าร้อยกว่าวันก็ประมาณปีเออเกือบสองปีกว่าปีอาจจะปีครึ่งค่ะ
โอ้ยเกือบสองปีนี่ ปีกว่านะคะอุ้ยก็นานเหมือนกันนะเนี่ยหมื่นหนึ่งเนี่ย
ก็น่าแต่เขาคิดว่าเป็นการออมไปไงคะออม
อ่า ค่ะก็หมายความว่าหมื่นหนึ่งก็อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะเพื่อเป็นทางเลือกสำหรับลูกค้าที่ต้องการผลตอบแทนสูงกว่าเงินฝากประจำทั่วไปนะคะตอนนี้เงินฝากประจำทั่วไปนะคะดอกเบี้ยแค่
ค่ะ
หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะพี่วัน
ค่ะ ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับท่านที่จะเกษียณหรือท่านที่คิดว่าแบบปลอดภัยอะนะคะก็ฝากได้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะแคมเปญตรงนี้ของธนาคารไทยพาณิชย์ก็จะเริ่มรับฝากตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนเท่านั้นเองเขามีระยะเวลาจำกัดนะคะ
อ๋อ สำหรับ
ก็ถ้าพอมีเงินก็อยากได้ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ห้าร้อยห้าสิบห้าวัน
ก็ ก็เชิญได้ค่ะที่ไทยพาณิชย์
ค่ะก็ก็ไปฝากที่ธนาคารไทยพาณิชย์ นั่นก็เป็นข้อมูลเรื่องราวของ
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม นิวส์ฟัน ดอท คอม นะคะเดี๋ยวเราจะพักสักครู่ในช่วงหน้าก็ติดตามช่วงชีวิตธุรกิจที่มีความสุขกันต่อค่ะ กลับมาในช่วงชีวิตธุรกิจที่มีความสุขกันต่อนะคะดิฉันณัฐการบุญสอนแล้วก็พี่วันก็กำลังอยู่ในช่วงส่งท้ายสัปดาห์แบบนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะเห็นพี่วันก็จะมีความสุขนี่คะ
ค่ะก็คือความสุขของพี่นะคะคือการได้เตรียมอาทิตย์ถัดไปอะค่ะคือสิบเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
สิบแปด มีนาคมนะคะ
เตรียมอะไรบ้างคะ
เตรียมหนึ่งเตรียมความตั้งใจอันนี้คือสำคัญมากในการเรียนนะคะทุกการเรียนเนี่ยถ้าเรามีความตั้งใจที่เราจะเอาความรู้จริงๆอะนะคะ
ค่ะ ก็ไม่เสียโอกาส
ก็จะไม่เสียคือคืออันดับแรกเนี่ยสำคัญคือการตั้งใจที่เราจะเตรียมใจไปเรียนแล้วโดยเฉพาะคุณปินเนี่ยเตรียมง่ายนิดเดียวเตรียมใจกับเตรียมเครื่องคิดเลขไปเครื่องเดียว
อ๋อคุณผู้ฟังต้องเอาเครื่องคิดเลขไปด้วยนะคะ
ค่ะค่ะท่านใดที่ร่วมสัมมนานะคะ
ที่จะไปร่วม
อย่าลืมนะคะเตรียมใจข้อที่หนึ่งข้อที่สองเตรียมเครื่องคิดเลขไปนะคะอย่าอย่าลืมเด็ดขาดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอจบคุณปรินเสร็จนะคะเมษาวันที่ยี่สิบเอ็ดต่อด้วยคุณเมฆคิวทองใช่ไหมคะพอคุณเมฆเสร็จคิดว่าท่านใดที่ไม่รู้คำว่าหุ้นคืออะไรสองคอร์สเนี่ยจะพิสูจน์ได้ว่าท่านออกไปหากินได้แล้ว
อืม
เพราะว่าล้วนแต่กูรู เขาเรียกระดับชาติทั้งนั้นเลยนะคะอย่างคุณปรินก็ที่สองของเอเชียชั้นนำ
ระดับ ชั้นนำ ค่ะ
ค่ะคุณเมฆก็มือทองของเมืองไทยนะคะสองท่าน
ค่ะเพราะว่า ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาที่ได้มีการพูดคุย
ค่ะ
ล้วงลึกเจาะใจคุณเมฆว่าการเป็นนักกลยุทธ์นักวิเคราะห์นักเขียนโปรแกรมด้วยนะคะคุณเมฆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเขาเขียนโปรแกรมเกี่ยวกับการลงทุนไม่ว่าจะเป็นทองคำหุ้นหรือว่าน้ำมันเขาต้องเขียนระบบของเขาให้หมดเลยนะคะคุณผู้ฟัง
ค่ะ
ตรงจุดนี้เองก็จะเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้นักลงทุนไทยเองนะคะเราจะได้มีความรู้และก็ความสามารถในเรื่องราวของข้อมูลข่าวสารการลงทุนเราฟังคนอื่นพูดพูดมาแต่เวลาเราตัดสินใจเราต้องมี เขาเรียกว่าสิ่งหนึ่งที่เป็น backup เป็นตัวเขาเรียกว่าสนับสนุนการตัดสินใจของ
ค่ะตัวยึดเหนี่ยวที่
คือตัวเราอะตัวเรามากที่สุดเออ
ค่ะตัวเรายึดเหนี่ยวอะไรที่ทำให้เราเนี่ยกล้าตัดสินใจจะซื้อและกล้าตัดสินใจที่จะขาย
ค่ะ ค่ะ จะลงทุนเออ
ใช่ค่ะตรงนี้สำคัญ
ต้องเป็นตัวเรา
ค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะเงินของเรา
คนอื่นก็พูดพูดบอกมา ค่ะก็ต้องบอกได้ว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมก็ติดตามกันไปนะวันเสาร์ที่
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด เมษายนใช่ไหมคะพี่
เมษาแล้วก็โทรเข้ามาได้นะคะ
อืม
ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง สี่ นะคะเพราะว่าคุณเมฆปีหนึ่ง
ค่ะ ได้ครั้งเดียวพี่วันต้องตีตั๋วเครื่องบินกลับมา
ได้วันเดียว ใช่ตีกลับมาเลยค่ะ
หลังจากที่บินหลบร้อนไปอยู่ที่ญี่ปุ่น
เพราะว่าเพราะว่ามีความรู้สึกว่าคุณเมฆเนี่ย เขาเรียกนักเทรดที่
มาแรงในยุคนี้มากเลยนะอายุสามสิบเอง
มาแรงมากแล้วก็ ใช่แล้วเก่งแล้วก็ได้ข้อคิดเยอะมากอย่างคุณเมฆเนี่ยอยู่ๆคุณเมฆก็คงไม่สอนเลยคงจะมีการแนะนำด้วยนะคะว่าเช่นนักลงทุนหน้าใหม่ๆถือเงินก้อนหนึ่งเราควรทำอย่างไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ๆไปซื้อหุ้นเลยใช่ไหมคะแบ่งสรรปันส่วนส่วนคุณปินก็จะอธิบายคำว่าหุ้นคืออะไร
อืม ค่ะ
เริ่มพื้นฐานพอเราได้พื้นฐานดีจากคำว่าหุ้นแล้วจากหุ้นเด็ด
อืม คุณเมฆก็ตีกราฟ
มาคุณเมฆก็ตีกราฟ
เมื่อกี้ดิฉันคุยกับคุณนิพนธ์อ่ะคุณนิพนธ์บอกขอตีกราฟก่อนนะแน่เขาจะรู้ว่าตีกราฟจุดอะไรจุดอะไรแล้วก็จะเห็นภาพอืม
ค่ะ ใช่ใช่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ใช่ เนี่ยค่ะก็คือจะต้องแมทกันสองอย่างปุ๊บถ้าท่านได้ท่านก็ออกไปหาก็เหมือนกับว่าสอนวิธีตกปลาให้แล้วท่านก็ออกไปหากินกันได้แล้วเนี่ยค่ะคือบอกสองคอร์สเนี่ยนะขอบอกเลยว่าท่านห้ามพลาดเลยนะคะถ้าท่านพลาดแล้ว
ค่ะ อืม อืม
เวลายากที่จะกลับมา return ใหม่อะนะคะแล้วเห็นว่าคุณปินซีดีก็ไม่ทำด้วยเหรอคะ
ค่ะ เห็นคุณปรินแจ้งมาว่า
ว่า
ต้องให้เฉพาะคนที่มีความตั้งใจที่จะมาเรียนกับคุณปรินเท่านั้นเองนะคะก็เมื่อให้ความตั้งใจเราก็จะให้สิ่งที่ล้ำค่าหรือว่าสิ่งที่มีมูลค่ามากที่สุดให้กับคนที่ตั้งใจมาร่วมกับเรานะ
ใจที่จะไปเรียนจริงๆค่ะ ก็คิดดูไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจคุณปินบอกว่าเขียนไม่ต่ำกว่าห้าสิบหน้าที่จะตั้งใจให้กับแฟนคลับเป็นปึกๆเลยข้อมูลจากใจและจากทุกอย่างของคุณปรินเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะนั่นก็ฝากกันไว้นะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจริงๆแล้วพี่วันในเรื่องราวของการเอ่อเขาเรียกบริหารจิตวิทยาการลงทุนก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะ
ค่ะ ค่ะสำคัญมากด้วยค่ะ
เดี๋ยวนี้พี่วันมีประสบการณ์มีบทเรียน
ใช่บทเรียน
คุณแม่บอกว่าถ้าไม่เคยผิดหวังหรือว่าไม่เคยขาดทุน
จะไม่รู้คำว่ากำไรคืออะไรเนี่ยเราตอบได้ทันทีเลยค่ะ
ก็ <laughs> ไม่ใช่ปลอบใจตัวเองนะเป็นเรื่องจริงใช่ไหมคะ
ค่ะ สุภาษิตที่บอกว่าใกล้เกลือกินด่างเดี๋ยวจะเฉลยเพราะอะไรนะคะ
ค่ะ
คำต่างๆเหล่านี้เจอกับบทเรียนกับตัวเราเองเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ท่านพูดว่า
ค่ะ
ผิดหวังเสียดายเสียใจเพราะฉะนั้นท่านจะต้องรีบโทรค่ะ
ต้องเริ่มต้น
เริ่มต้นด้วยค่ะ
แล้วหลายๆท่านเองบอกว่าอยากได้ลูกหลานเพื่อที่จะเอาเงินมาบริหารเพราะว่าการบริหารเงินเดี๋ยวนี้เอาเงินไปฝากก็ได้ดอกเบี้ยนิดเดียวใช่ไหมคะแต่ถ้าเราเอาเงินจำนวนหนึ่งมาบริหารการลงทุนก็จะสามารถสร้าง
ใช่ แต่แต่พี่
ผลตอบแทนได้
พี่ไม่ได้มองผลตอบแทนนะพี่คิดถึงว่าในฐานะที่พี่เป็นแม่คนหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าลูกเราสิบ ห้าลูกอยากใฝ่ดีใฝ่เรียนใฝ่รู้ แล้วก็
อยากทำมาหากินอยากร่ำอยากรวย
อ่า อยากร่ำอยากรวยเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของเด็กแล้วว่า
เออ แรงบันดาลใจละ
ใช่ก็เหมือนคุณเมฆอะค่ะ ถ้าใครไม่ได้ฟังเสียดายก็ไปย้อนดูที่ M New Fund นะคะ ได้ว่าคุณเมฆพูดอะไรมากข้อคิดสำหรับเด็กรุ่นใหม่อะนะคะที่
คิดไหมอยากเป็นเศรษฐี
คิดอ่าอยากเป็นเศรษฐีทำอย่างไรคุณเมฆเนี่ย
อืม
จนวันนี้คุณเมฆอายุแค่ สามสิบ คุณลองคิดดูว่าไม่ได้ต้องไปแบกหามไปเหนื่อยเลย
อืม
ใช้เงินทำงานทำไรถึงทำได้ เพราะฉะนั้นความเก่งความสามารถอยากให้ลูกหลานนะนะคะสิบกว่าขวบเนี่ยมีความคิดพ่อแม่ส่งเสริมเนี่ยจะดีใจมากเลยค่ะ
ค่ะ ทำงานประจำก็ทำแต่การมีเงินก้อนหนึ่งที่เราจะไปหากิน่เผื่ออายุห้าปีสิบปีข้างหน้า
ค่ะ ใช ค่ะ
จากเงินแสนหนึ่งเราอาจจะได้มาห้าแสนก็ได้ในจุดนี้
ใช่ แล้วเด็กรุ่นใหม่เนี่ยพอสะสมเงินมาเนี่ยรู้จักหาเนี่ยฮะมันต่อยอดไปเรื่อยๆเพราะอายุยังน้อย
ค่ะ เออใช่ใช่พี่
สะสมความเก่งสะสมเงิน
อืม ค่ะ
ถึงบอกคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ
แล้วก็อืมค่ะ
มีลูกขอเถอะค่ะ ปลูกฝังลูกนะคะ ให้สู่การศึกษาเรื่องหุ้นเนี่ยค่ะ
การศึกษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ้นการบริหารเงินพี่มันเพราะว่า
ค่าหรืออะไรก็ได้
เดี๋ยวนี้ในเรื่องของทางด้านตลาดการลงทุนเองต้องบอกว่ามีทั้งหุ้นกู้มีทั้งทางด้านสลากออมสินหรืออะไรเยอะแยะแบบ
ค่ะ
ถ้าลงสลากออมสินนะคุ้มไม่คุ้มต่อปีเป็นยังไงแล้วก็ในส่วนของการลงทุนรูปแบบทองคงทองคำมากมายเกิดขึ้น
ค่าคุ้มไม่คุ้มทุกอย่าง ใช่ค่ะ ฝึกเถอะค่ะ
เงินจะคว้ากันมายังไงก็อยู่ที่พวกแล้วก็ในที่สำคัญที่สุดคือพวกเรากันเองที่เป็นร้อยเป็นพันคนที่มาอยู่ด้วยกันในจุดนี้นะคะ
ค่ะ มันมีความสุขมากเลยค่ะรวมค่ะ
อืมตรงนี้ก็สุดยอดนะคะที่เรามาลงทุนเจอเพื่อน
เจอเพื่อน
<laughs> เจอเพื่อนด้วยกันนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปสรุปในเรื่องราวของการเคลื่อนไหวในราคาทองคำบ้านเราวันนี้นะคะสำหรับราคาทองคำแท่ง
ค่ะ